อ้าวอยู่ไหนล่ะโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน centos นะครับ centos เจ็ด centos เป็นตระกูลของ Red Hat เป็น Linux นะครับ Red Hat อ่า Linux มันจะมี Debian Red Hat Debian จะเป็น ถ้าเป็นลูกของ Debian ก็จะเป็น Ubuntu แต่ Red Hat เป็นซอสของ centos เป็นลูกมาจาก Red Hat อีกทีหนึ่ง โอเค Ubuntu โอเค มาดูการแก้ไขปัญหานะครับ ในกรณีที่ทุกท่านลง centos เจ็ด เป็นไม่ใช่ Graphic Mode เป็น จี ยู ไอ คือ จี ยู ไอ ต้องแยกให้ออกก่อนว่า จี ยู ไอ กับกราฟิกมันแตกต่างกันยังไง ถ้าสมมติว่าใช้คอมปกติมันจะเป็น Graphic Mode อ่า อะไรนะ เป็น Graphic Mode เออ จี ยู ไอ คือ Graphic Graphic User Interface หมายถึงของความหมายของคำว่า จี ยู ไอ ก็คือหน้าจอสวยๆ เหมือนใช้ Windows เอ็กซ์ พี Windows อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นคอนโซลก็คือหน้าจอสีดำๆ เราต้องพิมพ์โค้ดเข้าไป แต่วันนี้เราจะลองแบบหน้าจอสีดำๆเลย เราจะแก้ปัญหา อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาวันนี้ก็คือมีจะมีประมาณสักหกข้อ หนึ่ง เมื่อเราใช้คำสั่ง ifconfig แล้ว error จะทำยังไงดี สอง ก็คือ อ่า ขอ ifconfig ก่อน ifconfig ก็คือเป็น เป็นคำสั่งโชว์ IP ว่าตอนนี้เราใช้ IP อะไรอยู่ ในกรณีที่เราอยากทราบว่าไอ้ IP ตอนนี้ปัจจุบันเราได้ IP อะไรมา อ่า เราก็ใช้คำสั่ง ifconfig ในตระกูลของ Linux แต่ถ้าตระกูลของ Windows จะใช้จะเปลี่ยนจาก if เป็น IP เอาง่ายๆนะครับ ถ้า ipconfig เป็นการโชว์ IP ของในตระกูล Windows แต่ถ้าในตระกูล Linux จะใช้คำสั่งว่า ifconfig อ่า แต่ถ้ามัน error ทำไง มันดูไม่ทราบ IP โอเค ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือ อ่ะ อันนี้ครับผ่านไปแล้ว ข้อที่สาม เราอยาก set IP เป็น start static คือ IP เป็นแบบ set IP เองอะ ไม่อยากได้เป็นแบบ ยังไงอะ แบบได้มาจาก ดี เอช ซี พี หรือว่าได้มาจากเราเตอร์ เพราะว่าไอ้ตัวนี้จำเป็นไหม จำเป็นครับ ในกรณีที่ทำเซิร์ฟเวอร์เราก็ต้อง set IP เป็นแบบ manual อ่ะ พอ set IP เสร็จเราก็จะรีโมทไปที่ เราจะใช้โปรแกรมที่เป็น putty putty remote to server ก็ใช้ putty ในการรีโมทไปเซิร์ฟเวอร์ อ่า โอเค จริงๆ ตรงเนี้ย putty มันต้องอยู่ในข้อห้า โอเค ไม่เป็นไร โอเค ข้อ ห้า เมื่อเรา set IP เสร็จแล้ว เราก็ต้องจะใช้คำสั่งอะไรในการ restart service service นะครับ ไม่ restart server เราจะ restart แค่ service ของ network เมื่อเราเซตทุกอย่างปุ๊บ เราก็ต้อง reset มันครั้งหนึ่งเราทำยังไง อ่ะ ข้อที่ หก ก็คือ ฟังก์ชัน wget ใช้ไม่ได้ ทำยังไง Wget เป็นคำเป็นฟังก์ชันที่ใช้ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์บางตัวในตระกูล Linux จะใช้คำสั่ง wget แล้วก็ตามด้วยลิงก์โอเค มาดูข้อที่หนึ่งเนี่ยผมเปิด ผมจะเปิด centos เจ็ด นะครับ สตาร์ทมันเลย เปิดขึ้นมา หน้าจอ Linux Linux โอ เอส เจ็ด core core ก็คือ command line มั้งผมเดานะครับ core คือ command line โอเค มันก็เข้ามาละ reboot แป๊บหนึ่งใส่ user password user root password เราใส่มา password ตอนที่เราพิมพ์มันจะไม่เห็น หน้าจอ sharp สี่เหลี่ยม sharp อย่างนี้แสดงว่าเราเข้าสิทธิ์ root แล้วนะครับ ถ้าท่านที่ยังไม่ได้เข้าสิทธิ์ root ก็ใช้คำสั่ง su แล้วก็กด enter เขาจะให้ใส่รหัส แต่ในกรณีที่ว่าใส่รหัสไม่ได้เราก็ต้อง change ไอ้ password root ก่อน แต่นี่ผมเข้าในสิทธิ์ในสิทธิ์ของ root อืมผมลองใช้คำสั่ง ifconfig มันจะเป็นยังไง โอเค มันบอกว่า slash base ifconfig command not found โอเค เราจะทำยังไง เรามาดูกัน โอเค เรามาดูกัน อันดับแรก ถ้าผมลืมเติมตรงนี้ ถ้า ifconfig มันใช้ไม่ได้ เราต้องติดตั้ง yum ติดตั้งตัวโปรแกรมของ ifconfig มันจะชื่อว่า yum เราต้อง install นะครับ yum แล้วก็ install หน้าจอดำๆลบ y หรือคือ install ลบ y ให้ตอบ yes ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่ลบ y ก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ในที่นี้ผมขอใส่ลบ y ก่อน คำสั่ง yum ก็คือให้เหมือนคำสั่งติดตั้งอะครับ เป็นแพ็กเกจ yum install แล้วก็เว้นวรรคทีหนึ่งแล้วก็ลบ y แล้วก็ net to อ่าผมพิมพ์ผิด net ลบ to enter อ่ะ มันจะขึ้น error อย่างนี้ เพราะว่าอะไร มันบอกว่า save โอเค เพราะว่ามันยังออกเน็ตไม่ได้ มันก็เลยไปดาวน์โหลดไอตัวแพ็กเกจของ ifconfig คือคือแพ็กเกจของ net two อ่ะ ลอง ping ที่มันออกเน็ตได้ไหม ping w w w google โอเค มันไม่รู้จัก มันบอกว่า unknown host Google ไม่รู้จัก host Google อ่ะ เรามาดู พอมันไม่รู้จักเราจะทำยังไงดี IP ก็ไม่รู้ ยังไง เราเข้า ifconfig ไม่ได้ อยากรู้ IP ทำไง เราก็ต้อง set IP ข้อ สาม นะครับ เข้าไปดูไปเลย อือฮึอันนี้ขั้นตอน set IP เราจะตรวจสอบว่า IP อ่ะ โอเค เรามากันเลย ข้อ หนึ่ง ตรวจสอบ Network Service อะไรเงี้ย ข้อ สอง ก็คือ path ของ Network จะอยู่ตรงนี้ อ่า ผมลองเข้าทีละหมวดเลยนะครับ cd ผมยังไม่ได้เขียน cd แล้วก็ etc etc ทำไมต้องเป็นหมวด etc สามารถอ่านจากคู่มือของ Linux นะครับ etc แล้วก็ sys sysconfig โอเค sysconfig โอเค แล้วก็ network network แต่ถ้าเป็น จี ยู ไอ หน้าจอแบบสวยๆ งามๆ มันคลิกซ้ายคลิกขวา มันจะง่าย แต่ในหลักการจริงๆ มันจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย command ดีกว่า ถ้าในหลักการของผู้ดูแลระบบนะครับ โอเค ผมเข้ามาละ ผมเข้าหมวด etc แล้วก็ไปที่ sysconfig ก็คือ system นะครับแต่ว่ามันเป็นคำสั่งว่า sysconfig folder sysconfig แล้วก็ folder net network script โอเค คำสั่ง cd คือให้เข้าหมวดหมู่ที่เราต้องการ โอเค ผมไปดูในหมวดหมู่ script มีอะไรบ้าง ผมใช้คำสั่ง ls ls คือคำสั่งโชว์ ส่วนใหญ่การ์ด Network จะขึ้นต้นด้วย ifcfg เราลองหา ตอนนี้มันมี สอง ตัว ifcfg enp ศูนย์ สาม s สาม กับ ifcfg ลบ lo lo น่าจะเป็น loop นะครับ ผมลองขอดู vi คำสั่ง vi ดูว่าตัว ifcfg แต่ผมเดาว่า lo น่าจะเป็น loopback lo โอเค ใช่ loopback มันบอกว่า device lo หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ อะไรเงี้ย เป็น loopback name เป็น loopback โอเค ถูกต้อง ผมออกจากคำสั่ง vi ผมกด escape esc ข้างบนสุดของคีย์บอร์ดปุ๊บ ผมกด colon ผมกด shift แล้วก็ colon เพื่อใช้คำสั่งออก แล้วก็ Q Q คือ quick โอเค ผมก็เข้าหน้านี้ อ่ะ ผมเคลียร์เพื่อไม่ให้งง โอเค ผมว่า ls show ใหม่สิ ผมลองดู ifcfg การ Network จะขึ้นต้นด้วย ifcfg นะครับ อ่า ผม vi ifcfg ลบ e ผม e ผมกดตัวเดียว ผมกดแท็บตรงคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะดึง Linux จะอย่างเงี้ยครับ กดแท็บมันก็จะคำนวณมาให้ปึ๊บ โอเค ตรงส่วนนี้น่าจะเป็นตัวนี้ของการ Network มันบอกว่า type type เป็น Ethernet โอเค Ethernet Ethernet เป็นการ LAN Ethernet default เป็น yes boot roto เป็นเหมือนกับ type ว่าตอนนี้มันใช้ D H C P อยู่ อ่า นี่เนี่ยเราก็ดูไป on boot ก็คือในขณะที่เรา boot เครื่อง ตอนนี้มันบอกว่า no อยู่ โอเค เรากลับมาดู point sheet ที่เราทำไว้ อ่า มันบอกว่าพอเข้า เมื่อกี้เราผ่านตรงหน้านี้ละ พอเข้าให้ไปแก้ตรงไหน ให้ไปแก้ตรง start ให้ไปแก้ตรง boot roto ผมอ่านถูกแล้วป่ะไม่รู้ เดิมมันเป็น D H C P เรามาดูกันใช้ D H C P ไหม โอเค อันบนสุด boot roto มันย่อมาจากอะไร ผมก็ไม่ทราบ อ่ะ โอเค คำสั่ง vi ถ้าสมมติว่าเราจะมีการแก้ไข อ่ะ ผมออกก่อน ผมออกก่อน อ่ะ เนี่ยคำสั่ง vi เป็นคำสั่งเป็น text editor หรือว่า text edit อ่า แต่ถ้าเราเข้าไปแล้วเข้าใหม่ อ่า โอเค เรา แต่ถ้าเราจะเข้ามาแล้ว แล้วเราจะมีการแก้ไข ให้เรากดสังเกตข้างล่างนะครับ ข้างล่างสุดนี้เลย ให้เรากดตัว i บนคีย์บอร์ด i นะครับ i integer ครับ i อย่างเดียว พอเรากด i เสร็จปุ๊บ ข้างล่างมันจะขึ้นว่า insert โอเค พอมันขึ้น insert เราก็สามารถแก้ได้ อ่า เราก็เลื่อนเคอร์เซอร์ไป แล้วกด delete ตืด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 เราก็พิมพ์ว่า static แต่ tic ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แล้วมันปุ่ม static ไปแล้ว ทำไงดี อ่ะ เราเข้าออก ออกไปดู point ตอน powerpoint อ่า บอก static แล้วก็ add I P โดยใช้คำสั่ง I P addr ก็คือ I P addr นี่คือย่อมาจากว่า I P address แต่ Linux จะเขียนแบบช็อตสั้นๆ ถ้ามันยาว I P addr เท่ากับ I P ที่เราต้องการ I P ที่เราจะเซตอะครับ โอเค เราก็มาเขียน I P addr ต่อ IP ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ A D D R ใช่ไหม ผมขอออกก่อนนะ ขอดูก่อน A D D R ถูกต้อง โอเค A D D R Linux ตัวใหญ่ตัวเล็กมีค่าแตกต่างกันนะครับ ถ้าคำสั่งตัวนี้ถ้าเราไปพิมพ์ว่า I P I ตัวใหญ่ P ตัวเล็ก เหมือนคนละคนกัน ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ตัวเล็ก แต่ว่า Windows ตัวเล็กกับตัวใหญ่มันมีค่าเท่ากัน เหมือนตัวเดียวกัน แต่ Linux ตัว A ตัวเล็กกับตัว A ตัวใหญ่มีค่าต่างกันเลย ไม่ใช่พ่อกับลูก ไม่ใช่ โอเค ผมใส่ IP ไปเลย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด ผมอยากใส่ IP อยากใช้ IP สอง สาม สี่ โอเค ผมกด Enter เพื่อออกแท็บใหม่ บรรทัดใหม่ ผมมาดูอีกทีนึง Gateway อ่า อ้าว ผมลืมอีกอันนึง Netmask โอเค ผมใส่ไปเลยดีกว่า อ่า ผมใส่ในนี้ดีกว่า Net โอเค Netmask สองห้าห้าไอ้ยะ สองห้าห้าเพื่อไม่ให้งง สองห้าห้าจุดศูนย์ สองห้าจุดห้าจุดสองห้าจุดศูนย์ก็คือเป็นทับยี่สิบสี่นะครับ เป็นคลาสสี่ อ่า ผมเข้าไปเลย ผมจะใส่ net netmask ต่อ โอเค netmask ก็คือ subnet mask ครับ net sk เท่ากับ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ โอเค ต่อไป ผมจะใส่ gateway gateway ส่วนใหญ่จะเป็น gateway gateway นะครับ เป็นของเราเตอร์ ของ firewall อะไรก็แล้วแต่ ผมจะใส่ gateway อ่า โอเค ผมก็พิมพ์ตรงๆไปเลย gateway T E V A Y gateway way ถูกต้องไหม ถูกต้อง ปึ๊บ ใส่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง โอเค ผมลองใส่แค่นี้ก่อน ในนี้มันบอกว่า ในนี้ยังยังเหลืออีก ดี เอ็น เอส กับ yes ตัวนี้ อ่ะ ผมขอเปลี่ยน yes ก่อน เพราะว่าทำไมผมขอเปลี่ยนให้เป็น yes ข้างล่างนี้ก่อน ดี เอ็น เอส ผมยังไม่ใส่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ reboot เอ้ยไม่ใช่ reset reset restart เอาง่าย restart ไอ้ service network ผมใส่ yes ก่อน ถ้าไม่ yes ตรงเนี้ยมัน reboot ไปมันก็ยังไม่ทำงาน เพราะมัน no อยู่ โอเค แต่ตอนนี้ผมยังไม่ใส่ ดี เอ็น เอส เดี๋ยวผมจะ putty เข้ามา ผมกด escape เพื่อออกจากคำสั่ง input ผมกด colon W Q เพื่อ W คือเป็นคำสั่งเขียน Q ก็คือ quit ก็คือออก เขียนแล้วก็ออก โอเค มันก็ออกมาแล้ว อ่า ผมใช้คำสั่งนี้ อ่าคอนดูแล้วกัน ผมจะ restart network ผมใช้คำสั่งนี้ โอเค มาดูกัน อืม ผมจะไม่ใช้ sudo นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในสิทธิ์ของ root อยู่แล้ว นี่ดูจากข้างหน้าเราเป็นสิทธิ์ root อยู่แล้ว เป็น sharp อยู่แล้ว เราจะไม่ใช้ sudo เราพิมพ์ไปเลย system system ctl ctl หมายถึงอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ อ่ะ restart อ่า ให้มัน restart network dot service vice อ่าคือมันบอกว่าให้ system restart network dot service ก็คือ service ของ network อ่าผมก็พิมพ์แล้ว ผมก็กด enter ไป อ่า status เรียบร้อย อ่ะ ผมขอดูก่อน เช็คว่า status เป็นยังไง คำสั่งเหมือนเดิม stay ผมขี้เกียจอ่านขี้เกียจพิมพ์ละ status โอเค อ้าว static อ๋อ static อ่า ผมพิมพ์ผิด status อ้าว stay โอ้โห ผมขอดูก่อนนะ ดึกละ ลืม <laughs> โอเค stop stop status โอเค นึกไม่ออกแล้ว สมองเบลอ stay โอเค tus อ่า มันบอกว่า การ์ดมา Network อะ bridge up down active สีเขียวคือ active ถ้ามีปัญหามันจะขึ้นสีแดง แสดงว่าทำงานละ ทำงานแล้วผมจะลอง putty ไป ผมออกก่อนจากนี้ ผมจะลอง putty ไปที่ สังเกตตอนเนี้ย ลองดูก่อนนะ ผมยังใช้คำสั่ง ifconfig ยังไม่ได้ clear อ่ะ ผมลองไหม ifconfig ยังไม่ได้ แต่ผมรู้ IP แล้ว เพราะว่าผมเพิ่งไปเซตเมื่อกี้ ผมขอออกจากนี้ก่อน เดี๋ยวอ่ะ อ่ะ โอเค ผมขอย่อก่อน ผมขอ ผมขอย่อก่อน ผมขอเข้า putty ก่อน หน้าจอรกนิดนึง หนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสามสี่เออผมเข้า putty อ่า เข้าไปละ อ่าผมอ่าน putty ละ โอเค ผมพิมพ์คำสั่ง root เอ่อ password อ่า มันรีโมทมาละ อืม ผมเข้าหน้าจอ เมื่อกี้ อ่า ผมเข้าก่อน cd etc เพื่อจะไปเพิ่ม ดี เอ็น เอส ของ LAN เมื่อมันใช้ มัน มันไม่มี ดี เอ็น เอส มันก็เลยออกเน็ตไม่ได้ อ่า ผมเข้ามาละ cd etc ให้ไปเข้าหมวด etc แล้วไปที่ system sysconfig อืม network ใช่ไหม โอเค น่าจะใช่ ดึกละ script ript โอเค อ้าว บอกว่า อ๋อ ลืม s โอเค ผมก็เข้าหน้าเดิม คือตัวนี้ ขอดูก่อน โอเค ยี่สิบ นาทีต้องรีบละ ตัวนี้ vi ifg ใช่ไหม ifc โอ้ย fg ลบ enp โอเค ผมกดแท็บ อ่ะ <coughs> ผมบอกว่านี่ผมใส่ IP ไปแล้ว ใส่ Netmask ไปแล้ว ใส่ Gateway ไปแล้ว แต่ยังขาด ตรงนี้แก้เป็น static แล้ว on boot แล้ว แต่ยังขาด ดี เอ็น เอส พอมันขาด ดี เอ็น เอส เสร็จปุ๊บ มันก็ออกเน็ตไม่ได้ ผมกด I กด I ตรงคีย์บอร์ดเพื่อจะแก้ไข โอเค มันขึ้นมา insert แล้ว ผมกด enter อ่า ผมเป็น ดี เอ็น เอส หนึ่ง คือตัวที่หนึ่ง ผมใส่ไปเลย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ผมมี ดี เอ็น เอส สองตัว ดี เอ็น เอส สอง เท่ากับ หนึ่งจุดแปดจุดแปดจุดแปด อันนี้คือ ดี เอ็น เอส ของ Google ผมใส่เสร็จแล้ว ผมกด escape อ่า W Q ผมออก แล้วผมก็ restart service network System C T L restart network service yes โอเค ลอง ping ไปสิ ping อ่ะ เคลียร์ใหม่เลย ผมเคลียร์เลย ping สิ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม เออ ออกเน็ตได้แล้ว ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ มันมีค่า I C M P ก็คือมันออกเน็ตได้แล้ว อ่า ผมออกได้แล้ว ผมลองเช็ค IP ดิ ifcon อ่า ifconfig มันยังไม่มี เพราะว่ามันยังไม่ได้ติดตั้ง งั้นผมติดตั้งเลย yum ผมเคลียร์ก่อน ผมออกก่อน โอเค ผมออกก่อน เพื่อไม่ให้งง เคลียร์ ผมพิมพ์คำสั่ง yum install คำสั่งติดตั้ง ลบ y net คำโปรแกรมก็คือ net ลบ t w o a อ่าใช่ไหมใช่ net two ผมกด enter ไป มันก็โหลดตึ๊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 ดอ่ามันมีอะไรบ้าง base extract update อืมผมเปิดเต็มๆเลย มันกำลังอัปเดต net two อยู่อือฮึเดี๋ยวหลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว เราจะมาดูใช้คำสั่ง is r package net two available อะไรลองดูไหม มี s เปล่า น่าจะมี s ผมลืมเติม s โอเค complete แล้ว การติดตั้ง net two complete แล้ว ดูจากตรงนี้ แพ็กเกจที่มันติดตั้ง net two ปึ๊บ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 ขนาดไฟล์ดาวน์โหลด สามร้อยสี่ เค แต่ตอนนี้มันแต่งอะไรอ่ะเลยผมลองผมเคลียร์ก่อนอ่ะเคลียร์โอเค ผมลองใช้คำสั่ง config ขอดู IP ifconfig น่ะโชว์แล้ว อันนี้คือแก้ปัญหา นี่คือ IP ที่เราเซตเมื่อกี้ตื้อๆอันนี้คือ loop แก้ปัญหาข้อที่หนึ่ง เอ้ยข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งข้อที่สองอ่ะ เออ ข้อที่หนึ่ง แล้วก็ข้อที่สองเพราะเมื่อกี้เรา Set IP ไปแล้ว ตอนนี้เราสามารถดูไอเราดู IP ของเครื่องได้แล้ว เรา Take IP ก็ได้แล้วเรา set IP เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้ เมื่อกี้เราก็รีโมทผ่าน putty เรา Restart Service โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ Wget คือคำสั่งดาวน์โหลด โอเค ก่อนจะดาวน์โหลดผมอยากให้มันไปเก็บใน temp cd tmp โอเค มันอยู่ใน temp แล้ว ใน temp ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ใน temp ไม่มีอะไร ผมลองหาไฟล์สักไฟล์หนึ่งอ่า อันนี้ก็ได้ คัดลอกที่อยู่ โอเค ผมใช้คำสั่ง wget อ่า ผมก็กด enter ไป มันบอกว่าเบสตัวนี้ คำสั่งตัวนี้ไม่มีอีกแล้ว อ่า พอมันไม่มีทำไง ผมก็ใช้คำสั่ง yum เช่นเดิม install w ตรงๆเลยนะครับ wget โอเค มันก็ติดตั้ง มันก็ถามว่า wget มี สามร้อยสี่สิบห้า เค ไซส์สองเมก คุณจะติดตั้งไหม อ่า อ๋อ ตอบ yes ไปเลย ก็รอแป๊บหนึ่งกำลังโหลดอยู่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค ติดตั้งละ โอเค เรียบร้อย เคลียร์ เคลียร์ อ่ะ ผมลองใหม่ ตึ๊ด อ่ะ ผมใช้โค้ดเมื่อกี้ ผมโหลดตัวนี้ wget ตึ๊ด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  ผม enter ไป เนี่ย มันโหลดมาละ อ่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่า โหลดโปรแกรมตัวนี้ โปรแกรม catty dot net โอเค ผมลองมาดู ls ls คือคำสั่ง list อ่า เห็นไหม มีแล้ว catty ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดแปดจุดหนึ่ง ตอนนี้คือเราก็ใส่ใช้คำสั่ง wget ได้แล้วนะครับ อ่า จบข้อหก โอเค เรียบร้อย สามารถติดตามเราได้ที่ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมขอเปิดนี้ก่อน อืม สามารถติดตามเราได้ที่ สามารถติดตามผมได้ที่ สารพันโปรแกรมนะครับ เสิร์ชจากตรงนี้ก็ได้ สา สา สารพัน เออ แล้วก็เว้นวรรคโปรแกรม อ่ะ มันก็จะโชว์อยู่ข้างบนสุดเลยนะครับ รูปคนหน้าตากวนตีนนิดนึง โอเค แล้วก็เข้ามา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ